แล้วน้องอ่ะ
สบายดีจ้าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดทุกหม่องทุกบ่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวคนอินดี้สองพี่น้อง มื้อนี้ บรรยากาศดีดีพี่น้องตอนเช้าเนาะครึ้ม ครึ้มคือฝนสิตกนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็น้ำสิพา พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศบ่อน ที่เฮาสิไปฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเข็มที่สามมื้อนี้นะพี่น้องหลังจากที่ งดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเว้นเวลาประมาณเก้าสิบมื้อหรือว่าสามเดือนเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิได้ไปฉีดเข็มที่สามแล้วพี่น้องหลังจากที่เราแบบ เอ่อ ห่างมาประมาณสามเดือนเนาะพี่น้องจากเข็มสองมาหาเข็มสามประมาณสามเดือนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปฉีดเอ่อเข็มสองพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเข็มสามเด้อ แต่ว่าอัน ฉีดอยู่แถวโรงบาลใกล้ๆบ่อนที่เราเฮ็ดงานเนาะพี่น้องถ้าสิไปหม้องที่เราเคยฉีดเข็มสองน่ะมันไกลพี่น้องเขาเจ้าบอกอ่าหมอบอกว่าเข็มสามนี่ให้ผ่านไปเก้าสิบมื้อหรือว่าสามเดือนเนาะพี่น้อง แล้วก็เราก็จั่งไปฉีดใหม่ก็คือเข็มสามนะหั้นนะพี่น้องห่างก็ประมาณเก้าสิบมื้อหรือว่าสามเดือนเนาะพี่น้องมื้อนี้น้ำก็สิไปฉีดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่าบรรยากาศมื้อนี้คนสิหลายส่ำใดเพราะว่าเขาเจ้า หยุดอั่นสงกรานต์เด้พี่น้อง หยุดสงกรานต์ประมาณห้าหกมื้อนี่แหละมื้อนี้ก็เป็นมื้อเปิดงานวันแรกหรือว่า มื้อเปิดทำการเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดเป็นวันจันทร์ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันว่ามื้อนี้สิเป็นแนวใดแล้วก็สิได้เอ่อวัคซีนยี่ห้อใดเด้อพี่น้อง น้ำก็ยังบ่รู้เนาะโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเลย ตอนนี้ก็โบกแท็กซี่อยู่เนาะพี่น้อง มาพอดีพี่น้อง อันนี้เป็นแท็กซี่เหลือง
สวัสดีค่ะ สงกรานต์ก็อยู่บ้านร้อนๆดีค่ะ เปียกตอนอาบน้ำอะค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ก็คือตอนนี้มีลูกก็คือเหนื่อยมากค่ะ คือจริงๆมีพาไปไอคอนด้วยตอนสงกรานต์ เป็นเป็นปีแรกที่อยู่กรุงเทพ
พี่น้องตอนนี้เราฮอดหน้า โรงบาลแล้วเนาะสงสัยอยู่บ่อนนี้บ่จักบ่อนที่เขาเจ้าสิฉีดวัคซีน เห็นคนนั่งท่าอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนเนาะ สิไป จุดวัดไข้คัดกรอง อ๋อ พี่น้องอยากสิบอกว่าคนหลายหลาย ตอนนี้ก็กำลังสิหาถามเจ้าหน้าที่อยู่พี่น้องว่าบ่อนเราฉีดวัคซีนอยู่หม้องใดเนาะ คนหลายหลายพู้น คนหลายหลายพี่น้อง คนหลายพี่น้อง คนเจ็บคนป่วยก็อึกกระทึกอยู่ อืม จุดบริการวัคซีนโควิด ถึงวันนี้นะพี่น้อง เชิญชั้น A เชิญอาคาร A ชั้นแปด ตอนนี้เราก็กำลังสิไปเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราฮอดชั้นแปดแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปติดต่อฉีดวัคซีนก่อนเด้อพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้บัตรคิวแล้วเนาะ คิวที่ยี่สิบห้า ต้องลงทะเบียนก่อนนะพี่น้อง สิมีจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม คนได้หลายพี่น้อง โรงพยาบาล เอ่อ มงกุฎแจ้ง มงกุฎวัฒนะเนาะพี่น้องนี่แหละ ใกล้ๆบ้านพี่น้องเอ้ย นั่งรถมาเจ็ดสิบบาท ลงทะเบียนเนาะพี่น้อง คัดกรอง
ถ้าจองจองผ่านแอปพลิเคชันค่ะ ใช่ค่ะ หลังวันที่ครบกำหนดหนึ่งเดือนนะคะ
ตอนนี้เราได้ใบอิหยังมาแล้วก็บ่รู้เนาะ มารอคิวฉีดวัคซีนเลยบัดนี้ ไคแต่คนบ่หลายพี่น้องเอ้ย ข้างในเป็นบ่อนฉีดวัคซีน ไคแต่คนบ่หลายพี่น้อง เข็มที่สามหมอถามแล้วเนาะพี่น้องว่าเอายี่ห้อหยัง เพิ่นถามว่าไฟเซอร์บ่ ข้อยก็เลยว่าเอาไฟเซอร์เนาะพี่น้อง เพราะว่าเข็มหนึ่งแม่นซิโนแวคเข็ม
เจ็บแล้วเด็กจะฉีดไหม หนึ่งสองสาม สามสามแล้ว ไปนานแล้ว
ฉีดไปแล้วนะคะ วันนี้อาจจะมีปวดตึงๆบริเวณที่ฉีดได้นะคะ งดกิจกรรมออกกำลังกาย หรือยกของหนักนะคะ หรือแกว่งแขนนะคะ
ค่ะ เรียบร้อย ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วค่ะทุกคน สิไปหาแนวกินก่อนพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ตอนนี้ สิบโมงยังแล้ว นั่นนะพี่น้อง มื้อนี้ก็คนหลาย มีคนจอดมอเตอร์ไซค์ จุดนี้สงสัยสิเป็นบ่อนจุดรับยาอิหยังก็บ่รู้พี่น้องเอ้ย อืม หาร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนพี่น้องเอ้ย อยากกินก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้เขาเจ้าขายก๋วยจั๊บพี่น้อง น้ำข้นน้ำใส มีราดนงราดหน้าเนาะพี่น้อง หน้าตาก๋วยจั๊บมาแล้วจ้า เฮ้ย ตกใจคิดว่าเป็นกระเพาะปลาเพราะว่ามีหนังหมูนำพี่น้อง นี่นะ หน้าตาพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อกินนำกันพี่น้องข้าวเช้า ก๋วยจั๊บเนาะ ก๋วยจั๊บสูตรพิเศษ สูตรเข้มข้น นี่แหละพี่น้องหน้าตามาแล้ว มาเด้อกินนำกันพี่น้องแซ่บๆ อืม แซ่บพี่น้อง เครื่องก็หลายๆครับ เครื่องแน่นแซ่บพี่น้อง กินเด้อพี่น้อง ก็กินอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็สั่งราดหน้ากับข้าวหมูแดง เมือไว้กินเนาะพี่น้องข้าวหมูแดง กับราดหน้า ตอนนี้ก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังนั่งแท็กซี่กลับบ้านแล้วพี่น้อง ขากลับ โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดบ้านแล้วเนาะ มาฮอดขั้นนี้น้ำก็สิขอปิดคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี